มะเร็งตับทําไมเจอขึ้นเยอะจังจากอุบัติการที่สรุปผ่านมาและถ้าเรารู้สาเหตุเราจะป้องกันตนเองได้ไหมมาติดตามรับฟังด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะดรวริศราดาวันนะคะหมอปอสําหรับประเด็นในวันนี้นะคะก็ขอเสนอมะเร็งตับนะคะซึ่งเป็นปัญหาที่ มีอุบัติการพบเจอมากขึ้นขนาดผู้หญิงเราเองนะคะที่เป็นมะเร็งเต้านมแล้วเป็นมะเร็งปากมดลูกแล้วนะคะก็ยังรามไปที่ตับนะคะแล้วก็ทําให้มีปัญหาแล้วก็เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตได้เร็วมากเลยนะคะมาดูสภาพตับกันก่อนนะคะเห็นใช่ไหมคะนี่คือตับปกตินะคะพอตับเริ่มเสื่อมหรือมีปัญหาหรือมีไขมันพอกตับไขมันพอกตับมันจะอยู่ทั่วไปหมดเลยนะคะก็จะเปลี่ยนสีนะคะ แล้วก็สภาพตับเหล่านี้ฟื้นฟูได้อยู่นะคะบางท่านอาจจะดื่มแอลกอฮอล์เยอะนะคะทานเผ็ดเยอะนะคะหรือมีพยาธิใบไม้ในตับอย่างนี้นะคะกลุ่มนี้ก็แก้ปัญหาได้อยู่นะคะแต่สภาพตับที่ฟื้นฟูไม่ได้เลยคือเป็นสภาพแบบนี้เลยนะคะ ก็คือเปลี่ยนเป็นสีครัมแม้แต่ถุงน้ําดีเห็นไหมคะก็ยังเปลี่ยนสีเลยนะคะทุกอย่างดูมันไม่ไม่สวยงามไม่โสภาไปหมดเลยนะคะดังนั้นเรื่องมะเร็งตับเนี่ยเราเจึงประมาทไม่ได้นะคะแล้วก็ตับเป็นอวัยวะที่สําคัญมากนะคะคราวนี้เรามาดูกันก่อนนะคะว่ามะเร็งตับเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะมะเร็งตับตอนแรกเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ประเภทก่อนก็คือเกิดขึ้นที่ตับโดยตรง กรณีที่2ก็คือเซลล์มะเร็งลุกลามมายังตับก็คือเหมือนผู้หญิงเราเนี่ยคะ่ะจากเต้านมนะคะเป็นมะเร็งที่เต้านมก่อนเป็นมะเร็งที่มดลูกก่อนแล้วก็ค่อยลุกลามมาที่ตับนะคะมักพบจากผู้ป่วยที่มีประวัตินะคะเป็นโรคไวรัสตับอักเสบชนิด B หรือ C นะคะตับอักเสบจากไขมันพอกตับหรือดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมากก็มีโอกาสที่จะเป็นนะคะตามข้อมูลของการนามัยโลกในปี2563มะเร็งตับเป็นมะเร็งที่พบได้บ่อยที่สุดในคนไทยแล้วก็เป็นจำนวนมากถึง27,394รายหรือคิดเป็น14.4%ของโรคมะเร็งทั้งหมดในจำนวนนี้ผู้ป่วย26,704รายเนี่ยเสียชีวิต หรือคิดเป็น21.4%ของผู้ที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งทั้งหมดแสดงว่าเยอะไหมคะโอ้โหน่ากลัวนะคะดังนั้นนะคะเราต้องเรียนรู้กันนะคะว่ามะเร็งตับเนี่ยเป็นมะเร็งที่พบได้บ่อยที่สุดในชายไทยนะคะแล้วก็พบมากเป็นอันดับ4ี่ของผู้หญิงไทยการพยากรณ์โรคมะเร็งตับเนี่ยขึ้นอยู่กับระยะที่ตรวจพบหรือเริ่มวินิจฉัยโดยทั่วไปแล้วอัตราการรอดน่ยจะอยู่ที่5ปีนะคะคือ20% โดยผู้ที่มีระยะของโรคที่มีการแพร่กระจายของมะเร็งออกไปนอกตับแล้วจะมีโอกาสอยู่รอดที่3เซนนะคะที่5ปีในขณะผู้ที่ได้รับการวินิจฉัยในระยะที่มีโรคนะคะมีขนาดไม่ใหญ่มากนักนะคะก็คือก้อนมะเร็งนะคะที่เจอมีขนาดไม่ใหญ่มากนะักจะมีอัตราการรอดอยู่ที่34เเซที่5ปีนะคะชนิดของเซล์มะเร็งค่ะเราก็มาเรียนรู้กันก่อนนะคะว่ามะเร็งมีชนิดอยู่นะคะมะเร็งของเซลล์ตับนะคะ แฮปาโตนะคะเซลลูล่าคาซินโนมานะคะพบได้บ่อยที่สุดทั่วโลกเลยแล้วก็พบมากที่สุดในประเทศไทยซะด้วยนะคะมะเร็งของเซลล์ตับเนี่ยส่วนมะเร็งตับอื่นๆเช่นมะเร็งของท่อน้ําดีในตับนะคะมะเร็งของเส้นเลือดในตับและมะเร็งที่พบในเด็กนะคะกลุ่มนี้ก็เจอรองลงมานะคะต่อมานะคะ ปัจจัยเสี่ยงของมะเร็งตับนะคะอันดับหนึ่งจะพบในเพศชายมากกว่านะคะเพราะว่าเพศชายเนี่ยมักจะดื่มเครื่องดืง่มแอลกอฮอล์ทานอาหารดิบนะคะแล้วก็รับประทานอาหารที่มีมันเยอะไขมันก็จะพอกตับเร็วนะคะประชากรในเอเชียนะคะส่วนใหญ่นะคะจะเป็นกลุ่มลาตินอเมริกานะคะที่ตามมาติดๆนะคะต่อมาปัจจัยเสี่ยงต่อมาก็คือมีประวัติไวรัสตับอักเสบทั้ง B หรือ C นะคะผู้ป่วยมีโรคตับแข็งจากสาเหตุอื่น ก็อาจจะเป็นได้นะคะอาจจะมีภาวะไขมันเกาะตับจนทําให้เกิดภาวะตับอักเสบหรือมีการอักเสบของท่อน้ําดีเรื้อรงังหรือโรคพันธุกรรมที่มีกลุ่มธาตุเหล็กพอกตับเยอะนะคะการดืม่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมากการสูบบุหรี่และการได้รับสารอัลฟาท็อกซินนะคะกลุ่มของโรคอ้วนเบาหวานและกลุ่มโรคเมตาบอลิกนะคะกลุ่มนี้ก็เป็นการเผาผลาญน,นะคะแล้วก็กําจัด ไขมันหรือสารต่างๆออกจากร่างกายไม่ค่อยดีนะคะการได้รับสารไวนิลนะคะคอไลน์และ,ะโทเรียมนะคะไดออกไซด์ที่พบในอุตสาหกรรมพลาสติกเป็นเวลานาน,านๆก็คือกลุ่มที่ทํางานโรงงานอุตสาหกรรมพลาสติกเนี่ยต้องเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะที่ได้รับการสูดดมเข้าไปนะคะแล้วก็อาจจะมีการโดนน้ำยานะคะก็ทำให้มีปัญหาขึ้นมาได้นะคะ การใช้ฮอร์โมนประเภทอนาบริกนะคะสเตอรอยในกลุ่มฮอร์โมนเพศชายเพื่อสร้างกล้ามเนื้ออย่างผิดวิธีนะคะกลุ่มนี้ก็คือเสี่ยงต่อมะเร็งตับนะคะอาการของมะเร็งตับในระยะแรกมกักไม่พบอาการนะคะแต่เมื่อมีอาการมากขึ้นก็คือเป็นมากขึ้นแล้วนะคะจะมีอาการปวดท้องโดยเฉพาะบริเวณข้างขวาส่วนบนนะคะใต้ชายโครงขวาส่วนบนนะคะใต้เรานมเราเลยนะคะในบางรายมีอาการปวดร้าวไปที่หลังหรือไหล่ ท้องรวมขึ้นรู้สึกอ่อนเพียน้ำหนักตัวลดลงโดยไม่ทราบสาเหตุเบื่ออาหารไม่รู้สึกอยากอาหารมีไข้โดยไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันแล้วก็คําพบบริเวณก้อนบริเวณที่ตับนะคะจะมีตัวเหลืองตาเหลืองตามมาบางท่านอาจจะซึมนะคะคุยไม่รู้เรื่องนะคะปัสสาวะก็มีสีเหลืองเข้มตาขาวก็จะมะีความเป็นสีเหลืองมากขึ้นนะคะคราวนี้มาถึงการซักประวัติและการตวรวจร่างกายจะเป็นการ ทำให้เราพบเจอนะคะว่าเป็นมะเร็งตับนะคะก็โดยดูการตรวจเลือดเพื่อดูการทําง,งานของตับแล้วก็ตรวจไวรัสตับอักเสบแล้วก็สารบ่งชี้มะเร็งตับนะคะแล้วก็การตรวจด้วยรังสีที่ตับและช่องท้องนะคะเช่นการตรวจอัลตราซาวด์การตรวจเอกซเรย์คอมพิวเตอร์ซีทีสแกนและการตรวจขึ้นแม่เหล็กไฟฟ้า MRI นะคะช่วยได้การตรวจช,ชิ้นเนื้อ เป็นการตรวจทางพยาธิวิทยาอันนี้ทําให้ทราบแน่นอนว่าเป็นระยะไหนนะคะตัดชิ้นเนื้อไปส่งตรวจนะคะสรุปสาเหตุของมะเร็งตับและมะเร็งเซลล์ตับก็คืออันดับหนึ่งมาจากไวรัสตับอักเสบชนิด B ีและ C อันดับสองมาจากเครื่องกันที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะอันดับสามมาจากการรับประทานอาหารกลุ่มอัลฟาท็อกซินก็คือมีเชื้อราอยู่ในถั่วลิสงที่อับชื้นพริกไทยกระเทียมและหัวหอมนะคะหรือเป็นไขมันพอกตับนะคะการรับประทานอาหารที่มีกลุ่มไขมันมากนะคะ ของทอดของมันนะคะที่อาจจะสะสมนะคะในกรณีที่เรารับประทานอาหารมากเกินความจําเป็นนะคะก็จะมีไขมันมาพอกที่ตับมากขึ้นทําให้ตับเริ่มมีภาวะการทํางานที่ผิดปกติส่วนการรักษามะเร็งตับจะขึ้นอยู่กับสภาวะความรุนแรงของโรค ขนาดและลักษณะของเซลมะเร็งระยะของโรคและการแพร่กระจายของมะเร็งรวมถึงสุขภาพโดยรวมของผู้ป่วยหมายความว่าถ้าผู้ป่วยแข็งแรงดีอาการก็จะไม่รุนแรงแต่ถ้าผู้ป่วยไม่ไม่ไม่แข็งแรงนะคะแล้วก็มีภาวะเสื่อมนะคะมากขึ้นนะคะแล้วก็มีโรคประจําตัวอื่นแทรกซ้อนก็จะทําให้อาการซุดลงเร็วขึ้นนะคะหากมองที่แผนการรักษาก็จะแบ่งการรักษาของโรคตามระยะได้นะคะเป็น3ประเภทได้แก่ภาวะที่สามารถ ผ่าตัดได้หรือปลูกถ่ายตับได้หรือภาวะที่ผ่าตัดไม่ได้แต่โรคยังไม่กระจายและภาวะที่โรคได้กระจายไปนอกตับและอวัยวะอื่นๆแล้วโดยแพทย์จะพิจารณาเลือกวิธีการที่เหมาะสมสําหรับผู้ป่วยแต่ละรายไปนะคะแสดงว่าการรักษานะคะไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดนะคะการผ่าตัดเนี่ยสามารถทําได้หลายแบบเช่นการผ่าตัดตัดออกบางส่วน นะคะการปลูกถ่ายเปลี่ยนตับไม่นะคะสำหรับการปลูกถ่ายเปลี่ยนตับจะทําได้ในกรณีที่ก้อนในตับมีขนาดน้อยกว่า5เซนและผู้ป่วยต้องมีอายุน้อยกว่า70ปีนะคะส่วนการรักษาด้วยวิธีการทําลายเนื้อเยื่อมะเร็งตับนะคะสามารถทําได้หลายวิธีเช่นการใช้ความร้อนนะคะแบบเอ่อเรดิโอฟรีเวนซี่นะคะแอปราชัน นะคะแล้วก็ไมโครหรือเป็นแบบไมโครเวฟแอปพลิชันนะคะการรักษาโดยการใช้ความร้อนและการรักษาโดยการใช้แอลกอฮอล์นะคะนี่ก็เป็นการรักษากลุ่มมะเร็งตับนะคะการรักษาด้วยหัตถการทางรังสีวิทยา <c oughs> เช่นการให้ยาเคมีบําบัดนะคะหรือการใช้ยาประเภทอื่นๆนะคะแล้วก็รวมไปถึงการใส่ย,ยาหรือสารรังสีเข้าไปเพื่อทําให้เกิดการทําลายชิ้นเนื้อหรือมะเร็งตับ การรักษาด้วยการฉายรังสีจากภายนอกลาตัวโดวยมีเทคนิคใหม่ๆเพื่อทําให้แสงรังสีมุ่งเป้าเฉพาะเจาะจงแต่เนื้อเยื่อมะเร็งตับโดยไม่ก่อให้เกิดเขาเรียกว่าผลกระทบกับอวัยวะข้างเคียงนะคะที่อยู่บริเวณรอบๆเ,าเขาเรียกเทคนิคนีคน้ว่าสตีริโอแทสติกนะคะบอดี้เรดิเอชันทอรปีนะคะซึ่งเป็นลักษณะของนวัตกรรมนะคะในการรักษานะคะคเกี่ยวกับ การกําจัดเซลล์มะเร็งตับนะคะอย่างเฉพาะเจาะจงต่อไปการรักษาด้วยยาแบบมุ่งเป้าที่เรียกว่า Target t h e r a ทอนะคะซึ่งสามารถแบ่งได้เป็น2กลุ่มนะคะได้แก่กลุ่ม Kinase นะคะ Inhibitor แล้วก็กลุ่ม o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  l o n a l นะคะ Antibody การรักษาผ่านระบบภูมิคุ้มกันของตัวผู้ป่วยเองเนี่ยแบ่งได้เป็น2กลุ่มนะคะกลุ่มใหญ่ๆอันได้แก่ PD1 นะคะแล้วก็ PDL1 i n h i b i t o r นะคะและก็ CTLA นะคะ4นะคะ i n h i b i t เตอหรือ4 i n h i b i t o r นะคะการรักษาด้วยเคมหรือเคมีบมบัดซึ่งเป็นยากลุ่มหลักนะคะก็จะมีหลายตัวนะคะที่จะใช้ยาในกลุ่มนี้นะคะก็ไม่ไม่ต้องกล่าวนะคะว่เาเป็นดุลพินิษของแพทย์ในการเลือกใช้กับผู้ป่วยแต่ละรายนะคะเรามาดูวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดดีกว่านะคะตรงนี้เราต้องใส่ใจและเรียนรู้เพราะว่า นะคะการป้องกันและการตรวจคัดกรองหามะเร็งตับเนี่ยประมาณ90%อเของมะเร็งตับเนี่ยเกิดจากการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบชนิด B และ C อยู่แล้วผู้ป่วยที่เป็นโรคไวรัสตับอักเสบ B และซจึงมีโอกาสเป็นโรคมะเร็งตับแข็งและมะเร็งตับนะคะเป็นโรคตับแข็งและมะเร็งตับสูงนะคะหากมีมะเร็งตับเกิดขึ้นมะเร็งตับจะโตขึ้นเป็น2เท่าภายในระยะเวลา3 6ถึงเดือนดังนั้นผู้ป่วยที่เป็นโรคไวรัสตับอักเสบ B และ C ควรเข้ารับการตรวจการทํางานของตับ แล้วก็ตรวจคัดกรองมะเร็งตับโดยการเจาะเลือดหาสารบ่งชี้มะเร็งตับนะคะก็คือกลุ่มอัลฟาฟีโตโปรตีนนะคะแล้วก็ตรวจอันตาซาวตับทุก3 6ถึง6เดือนนะคะอันนี้เพื่อประเมินว่าตับโตมากขึ้นไหมนะคะวิธีป้องกันตับไม่ให้เกิดความเสื่อมเราป้องกันได้หลายวิธีนะคะการอันดับแรกก็คือการหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงและรักษาโรคไวรัสตับอักเสบชนิดบและซซะนะคะอันดับ2ก็คือการจํากัด ปริมาณของแอลกอฮอล์และการสูบบุหรี่นะคะถ้าลดได้ดีกได้ก็คือจะดีมากนะคะต่อมาการควบคุมน้ําหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติต่อมาก็คือหลีกเลี่ยงสารพิษนะคะกลุ่มอัลฟาท็อกซินนะคะที่มีอยู่ในถั่วนะคะในอาหารกลุ่มพริกแห้งนะคะข้าวคั่วก็ให้ระวังนะคะในคนภาคอีสานเรานะคะกลุ่มนี้นะคะที่เป็นเชื้อราง่ายๆเนี่ยเราต้องระวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ การรักษาโรคทางพันธุกรรมที่ให้เกิดความเสี่ยงของการเกิดตับแข็งเช่นโรคเหล็กพอกตับนะคะซึ่งถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะคะโดยการตรวจยีในผู้ป่วยที่มีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งตับนอกเหนือจากอาหารแล้วผู้ป่วยมะเร็งตับก็ควรพักผ่อนให้เพียงพอและออกกําลังกายอย่างสม,ม่ำเสม,มอเพื่อรักษาน้ําหนักและสุขภาพนะคะให้ดีนะคะเพราะว่าผู้ป่วยมะเร็งตับพอรู้ตัวปุ๊บน้ําหนักจะลดลงแล้วก็เกิดภาวะที่เบื่ออาหารทานอาหารไม่ได้เกิดภาวะทุพโภชนาการได้เลยนะคะ เคล็ดลับทางโภชนาการบางประการสําหรับผู้ป่วยโรคตับอันนี้จะเป็นการแนะนํานะคะว่าอาหารก็สามบ้านที่จะฟื้นฟูก,การทํางานของตับและทําให้ตับเนี่ยลดการผลิตเซลล์มะเร็งลงได้นะคะหรือต่อต้านได้นะคะ กลุ่มพืชตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลายไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นบูเบอร์รี่รัสเบอร์รี่สตรอเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่นะคะกูสเบอร์รี่มันเบอร์รี่นะคะกลุ่มนี้จะมีสารต้านอนุมูลอิสระหรือสารแอนตี้ออกซิเดนที่สูงมากนอกจากบำร,รุงตับแล้วยังช่วยในการบำร,รุงสายตาบำร,รุงสมองช่วยป้องกันความเสื่อมของเซลล์ตับและทําให้ความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งลดลงนะคะกลุ่มผักที่ให้โพแทสเซียมสูงนะคะเช่นกลุ่มมะเขือเทศกล้วยฝรั่งนอกจากจะบำร,รุงตับแล้วยังลดความดันโลหิตได้ด้วยนะคะ กลุ่มบ็อกกอรีเป็นผักที่มี detoxification นะคะเอนไซม์ MC, ที่ช่วยในการกําจัดสารพิษในร่างกายช่วยลดเซลล์ตับที่ถูกทําลายไปได้ค่าของตับก็จะดีขึ้นนะคะแล้วก็เนื่องจากบ็อกกอรี่เนี่ยเป็นอาหารที่มีกากใยนะคะช่วยในระบบขับถ่ายนะคะแล้วยังเป็นแหล่งของวิตามินดีที่ช่วยฟื้นฟูการทํางานของระบบเลือดนะคะแล้วก็ทําให้ตับทํางานดีขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าได้รับเลือดที่ดีนะคะมาเลี้ยง ต่อมากลุ่มถั่วนะคะเช่นอัลมอนด์ถั่วแดงถั่วเขียวมเมล็ดทานตะวันถือเป็นกลุ่มไขมันดีโปรตีนชั้นดีและมีกากใยที่ช่วยกระตุ้นเอนไซม์ของตับแล้วก็ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจโรคหลอดเลือดนะคะตัวตับเนี่ยโดนทําลายน้อยลงไขมันพอกตับน้อยลงนะคะตับก็จะคืนสมดุลและทําหน้าที่ดีขึ้นในการขับสารพิษ ะะแต่ก็ต้องรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมและที่สําคัญนะคะกลุ่มถั่วต่างๆก็ต้องระวังสารจากเชื้อราที่จะเป็นตัวกระตุ้นให้ตับเสื่อมไปอีกได้นะคะกลุ่มอัลฟาท็อกซินนั่นเองนะคะคราวนี้มาถึงอง,งุ่นและมเมล็ดอง,งุ่นผลิตภัณฑ์จากอาง,งุ่นที่สกัดออกมาเป็นยาจะช่วยให้ตับทํางานได้ดีขึ้นช่วยป้องกันการเสื่อมสลายของเซลล์ตับเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระหรือสารแอนตี้ออกซิแดนต์ยังช่วยเสริมให้อ่า ภาวะที่เกิดขึ้นเขาเรียกว่าลดความเสี่ยงต่อก,การเป็นมะเร็งตับลดลงทําให้ไขมันพอกตับก็ลดลงอาการอักเสบของตับก็ทุเลาลงนะคะในกลุ่มขององุ่นแล้วก็มเมล็ดองุ่นนะคะหากทานในรูปแบบของผลไม้ต้องทานอย่างเหมาะสมเนื่องจากอางุ่นเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีน้ําตาลค่อนข้างสูงนะคะแล้วกลุ่มแปรรูปนะคะเป็นลูกเกดนี้ก็ต้องระวังนะคะทานเยอะไม่ได้นะคะเพราะว่ามีการเพิ่มความหวานโดยใช้น้ําตาลมาถนอมอาหารไปซะแล้วนะคะ ต่อมาปลาที่มีไขมันเช่นกลุ่มปลาแซลมอนปลาทูนา่าแมคคารลนะคะก็จะมีโอเมก้า3ซึ่งเป็นไขมันตัวดีที่ช่วยลดการอักเสบต่างๆในร่างกายช่วยให้ค่าตับดีขึ้นนะคะต่อมาคือน้ำมันมะกอกนะคะถือเป็นอาหารอีกตัวหนึ่งที่ดีมากนะคะที่ช่วยช่วยให้ไขมันพอกตับลดลงได้นะคะแล้วก็กระตุ้นการทำงานของอินซูลินในตับอ่อนได้ดีขึ้นทำให้เสี่ยงต่อภาวะการเป็นโรคหัวใจลดลงนะคะแล้วก็ช่วยทำให้ค่าตับเนี่ยค่อยๆดีขึ้น แนะนำให้ทานวันละ1 2ช้อนชานะคะแล้วก็น้ำมันมะกอกเนี่ยถ้าเราจะใช้ในการผัดหรือทอดเนี่ยจะใช้ไฟแรงไม่ได้นะคะแล้วก็แนะนําให้ใส่น้ำมันมะกอกลงในสลัดหรือใส่ในแกงจืดได้เช่นกันนะคะต่อมาข้าวธัญพืชต่างๆเช่นข้าวฟ่างข้าวฟ่างสามง่ามนะคะข้าวฟ่างหางหมาลูกเดือยข้าวโพดข้าวบุรเร่ข้าวโอ๊ตข้าวไรนะคะข้าวทริทริทริเครีนะคะแล้วก็ถ้าข้าวสาลีกลุ่มนี้นะคะ ก็ยังช่วยลดน้าหนักเพราะว่ามีไฟเบอร์ค่อนข้างสูงแล้วก็ลดปริมาณของไขมันพอกตับได้แล้วก็ยังเหมาะสําหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานอีกด้วยนะคะก็คือกลุ่มธัญพืชน,นั่นเองนะคะต่อมาค่ะกาแฟมีผลวิจัยบอกว่ากาแฟช่วยให้ตับทํางานดีขึ้นลดความเสี่ยงของการเป็นตับแข็งได้ในระดับหนึ่งแล้วย,ยังช่วยลด การที่เนื้อตับถูกทำลายในผู้ป่วยที่เป็นโรคตับเรือรังเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระหรือสารแอนตี้ออกซิแดนในร่างกายและยังช่วยลดการอักเสบของตับได้ดีนะคะข้อแนะนำก็คือทานอย่างเหมาะสมไม่ควรเกินวันละ1-2แก้วเช้าเที่ยงนะคะกาแฟที่แนะนำคือกาแฟดำไม่ให้ใส่น้ำตาลหรือนมนะคะเพราะน้ำตาลหรือนมมักจะมีไขมันคลานแล้วก็น้ำตาลเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้ร่างกายเนี่ยเป็นพิษได้นะคะ ชาเขียวและชาดําก็เป็นแหล่งของสารโพลีฟนอลนะคะซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สามารถป้องกันการแบ่งตัวและการแพร่กระจายของเซลเล์มะเร็งตามข้อมูลของอ,องค์การระดับนานาชาตินะคะ Cancer Care c f u l นะคะก็คือบอกไว้เลยว่าชาที่มีน้ำหนักร้อยละ40นะคะมีสารโพลิฟนอลหรือสารต้านอนุมูลอิสระสามารถช่วยเสริมสร้างป้องกันแล้วก็ป้องกันมะเร็งปอดได้มะเร็งลำไส้ได้ นะคะมะเร็งลำไส้ตรงได้มะเร็งกระเพาะอาหารได้และป้องกันมะเร็งตับได้และชาเขียวมีคุณประโยชน์มากกว่าชาดําหลายประการทั้งนี้นะคะชาเขียวและชาดําก็มีประโยชน์มากกว่าชาสมุนไพรอีกนะคะและที่สําคัญนะคะต้องทานแบบไม่ผสมนมหรือน้ําตาลเหมือนเดิมนะคะการทานชาเป็นประจําจะทําให้ผลเลือดและค่าตับเนี่ยดีขึ้นนะคะการที่ตับถูกทําลายก็จะลดลงนะคะและแนะนําให้ดื่มประมาณวันละสองสแก้วนะคะ และก็ไม่ควรรับประทานทั้งชาและกาแฟในวันเดียวกันเพราะจะทําให้ปริมาณสารคาเฟอีนมีมากเกินไปนะคะก็จะมีผลกับการนอนหลับของคนไข้ได้อีกคราวน,นี้มาถึงธัญ,ญพืชชนิดเต็ม,มเมล็ดเช่นนะคะเอานำมาแปรรูปเป็นขนมปงังเป็นข้าวเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะเป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตที่สําคัญของร่างกายก็จริงนะคะแล้วก็ช่วยสร้างน้าตาลกลูโคสซึ่งเป็นแหล่งพลังงาน นะคะคสําหรับเซลล์ธัญพืชที่แนะนําได้แก่ข้าวกล้องข้าวสาลีข้าวโอ๊ตข้าวโพดและงานนะะเพราะว่าตับย่ต้องใช้พลังงานเยอะดังนั้นการรับประทานกลุ่มที่ให้พลังงานนะคะค่อนข้างเยอะจึงเป็นสิ่งที่ดีนะคะคแล้วก็กลุ่มนี้ก็กระตุ้นการขับถ่ายได้ด้วยนะคะคต่อมาค่ะเป็นอาหารไขมันต่ํานะคะก็บางชนิดมีประโยชน์สำหรับผู้ป่วยโรคตับนะคะค ทั้งทั้งถั่วก็ให้ไขมันต่ำนะคะน้ำมันมะกอกแล้วก็น้ำมันพืชนะคะอาหารไขมันต่ำย่อยง่ายจะทำให้ตับและไตทำงานไม่หนักเกินไปนะคะอันนี้ก็เป็นสารบประโยชน์ที่เราต้องรู้นะคะต่อมากลุ่มเนื้อขาวคำว่าการบริโภคเนื้อขาวแทนเนื้อแดงจะช่วยให้ร่างกายต้านมะเร็งตับได้ดีกว่าในเนื้อขาวได้จากสัตีได้แก่ไก่ปิดและห่านอย่างไรก็ตามควรบริโภคให้สุกหรือนึ่ง,ห,งหรือเพื่อให ย่อยง่ายที่สุดเพื่อลดการปนเปื้อนเชื้อโรคนะคะแล้วก็กําจัดไขมันและน้ํามันได้ดีนะคะกลุ่มเนื้อสัตว์ที่ได้มาจากธรรมชาติถ้าเราเลี้ยงไม่ได้หรือหาเนื้อเขาไม่ได้เราก็ทานได้อยู่นะคะแต่เราต้องปรุงสุกและสะอาดนะคะหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์แปรรูปต่างๆนะคะเพราะว่ามันมีการใส่สารต่างๆเข้าไปแล้วทําให้ตับทํางานหนักขึ้นนะคะ ต่อมานมและโยเกิร์ตการดื่มนมและกินโยเกิร์ตนะคะก็ลดโอกาสการเป็นมะเร็งตับได้พร้อมกับช่วยซุ้นฟูร่รางกายนะคะเพราะว่าจะทําให้กระตุ้นการขับถ่ายได้ดีนะคะสารพิษสารเคมีก็ถูกขับออกได้เร็วขึ้นนะคะคราวนี้เมื่อกี้เป็นอาหารที่ดีที่ควรทานสําหรับตับต่อมาเป็นอาหารที่ไม่ดีที่ผู้ป่วย กลุ่มที่เป็นเรื่องตับหรือมีปัญหาเรื่องตับรวมทั้งมะเร็งตับควรหลีกเลี่ยงนะคะก็คืออาหารไขมันสูงอาหารทอดนะคะที่มีไขมันสูงทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเครื่องในสัตว์หรือไขมันสูงจากคอเลสเตอรอลสูงกลุ่มเนื้อแดงอาหารกระป๋องอาหารสําเร็จรูปต่างๆนะคะตรงนี้ต้องหลีกเลี่ยงแล้วก็ควรงดเครื่องดื่มแอลกอฮอนละ์น้ำอัดลมนะคะซึ่งจะมีสารที่ทําให้ถูกดูดซึมและทําลายตับโดยตรงได้เลยนะคะ แล้วก็กลุ่มของวิตามินเอเพราะว่าถ้าทานมากเกินไปจะเป็นพิษทำลายตับได้นะคะแล้วก็อาหารที่มีเกลือปริมาณสูงไม่ว่าจะเป็นอาหารแปรรูปต่างๆนะคะไส้กรอกแฮมเบอร์เกอร์นะคะหมูยอนะคะก็ถือว่าเป็นอาหารที่ได้แปรรูปไปแล้วนะคะแหนมต่างๆนะคะหรือว่าปะลาร้านะคะก็ะมีไนเตรตนะคะแล้วก็สารไนโตรสารกันบูดสารกันเชื้อราอยู่นะคะสารเหล่านี้นะคะถ้าบริโภคเข้าไปจะถูกกรองที่ตับแล้วทำให้ได้รับ ปริมาณมากขึ้นแล้วก็ทําลายตับไปในตัวด้วยนะคะดังนั้นเราจะต้องงดสิ่งที่จะทําลายตับลงนะคะในผู้ป่วยที่มีการหนักเสบเกิดข,ขึ้นอยู่แล้ว5วิธีในการออกกําลังกายและกระตุ้นสุขภาพตับวิธีแรกค่ะก็คือการเดินนะคะการเดินก็คือการออกกําลังกายที่ง่ายและประหยัดที่สุดแต่มีประโยชน์มากที่สุดนะคะต่อร่างกายนะคะแล้วก็ช่วยควบคุมน้ําหนักลดไขมันในร่างกายได้ช่วยลดแล้วก็ เ,เขาเรียกเผาผลาญน,นะคะไขมันที่เกาะตับทาให้ไขมันที่เกาะตับลดลงนะคะต่อมานะคะจากผลการศึกษาจากวรารสารนะคะ New England นะคะระบุว่าการเดินยังช่วยทําให้หน้าเด็กและอายุยืนขึ้นอีกด้วยต่อมาคือการว่ายน้ําค่ะตับมีความจําเป็นที่ต้องสร้างความแข็งแกร่งและความอดทนเช่นเดียวกับกล้ามเนื้อดังนั้นการว่ายน้ําจึงถือเป็นการออกกําลังกายที่ช่วยให้การมีการดูแลตับดีขึ้นนะคะแล้วก็กระตุ้นอวัยวะอื่นๆในแข็งแรงตามไปด้วยเช่นกันนะคะ เมื่อกี้มาอาหารตอนนี้มาออกกําลังกายแล้วนะคะวิธีที่3ก็คือการเต้นรําหรือแอโรบิกช่วยเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจนะคะช่วยให้ปริมาณออกซิเจนเพิ่มขึ้นในตับได้นะคะแล้วก็ตับจึงแข็งแรงขึ้นและทำงานได้ดีขึ้นและการเต้นยังทําให้รู้สึกดีแลกผ่อนคลายนะคะหายเครียดสุขภาพจิตก็จะดีขึ้นนะคะสุขภาพร่างกายก็จะดีขึ้นตามมานะคะต่อมาเป็นการวิ่งนะคะ จากการวิจัยพบว,ว่าการเผาผลาญที่เกิดจากการวิ่งจะช่วยป้องกันและชะลอการบาดเจ็บที่ตับได้อย่างมีนัยสําคัญนะคะดังนั้นในคนที่มีสุขภาพแข็งแรงอยู่อาจจะเลือกวิธีการวิ่งเป็นวิธีการหนึ่งที่ช่วยฟื้นฟูและป้องกันตับจากภาวะมะเร็งตับไขมันพอกตับได้และยังช่วยบำรุงหัวใจให้แข็งแรงได้อีกด้วยนะคะแต่เป็นการการวิ่งเนี่ยจะเป็นกีฬาที่ออกแรงเยอะนิดนึงถ้าผู้ป่วยก็เปลี่ยนวิธีอื่นนะคะถ้าป่วยไปแล้วนะคะ ต่อมาก็คือการยกน้ําหนักการยกน้ําหนักเนี่ยช่วยลดการสะสมของไขมันส่วนเกินที่ตับและไขมันพอกตับได้เร็วนะคะและยังช่วยในเรื่องการสร้างกล้ามเนื้อได้อีกด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นกีฬาที่ค่อนข้างหนักไปนิดนึงนะคะดังนั้นเราก็ปรับนะคะตามความเหมาะสมเพื่ออะไรคะเพื่อให้ร่างกายของเราฟื้นฟูตัวเองได้เร็วขึ้นถ้าเราเลือกอบริโภคดีนะคะเลือกบริโภคอาหารที่ดีฟื้นฟูตับได้นะคะแล้วก็หลีกเลือกอาหารที่ไม่ดีที่จะทําลายตับ นะคะแล้วก็รู้จักวิธีออกกําลังกายรู้จักวิธีการผ่อนคลายตัวเองเพื่อให้เกิดความสมดุลนะคะร่างกายก็จะทําให้นะคะจำนวนของความอักเสบที่ต่างๆที่เกิดขึ้นลดลงเร็วขึ้นนะคะแล้วก็ร่างกายจะฟื้นฟูตัวเองได้ดีมากพอฟื้นฟูตัวเองได้ดีมากเราก็มีภูมิต้านทานค่ะนะคะแล้วถ้าเกิดว่าทุกอย่างดีเข้าสู่ระบบดีเราก็จะเผชิญหน้ากับภาวะ โรคต่างๆได้ลดลงนะคะพอเราไม่มีโรคเนี่ยเขาบอกว่าเป็นลาบันประเสริฐมันก็คงจะจริงะนะคะเพราะเราก็คงจะไม่ได้เปลืองเงินเสียค่าใช้จ่ายไปเยอะนะคะแล้วก็เสียเวลาในการทํามาหากินนะคะในการหาเลี้ยงชีพด้วยดังนั้นวันนี้นะคะกลุ่มของมะเร็งตับนะคะที่พบเจอมากที่สุดก็คือในเซลล์ตับนะคะ เราจะเรียนรู้วิธีการป้องกันไปด้วยกันนะคะแล้วก็ท่านสุภาพสตรีก็อย่าเพิกเฉยเพราะว่าบางท่านเนี่ยเป็นมะเร็งเต้านมมาเป็นมะเร็งมดลูกแล้วก็ลามไปที่ตับได้เหมือนกันสุดท้ายก็มาจบที่ตับก็มีนะคะดังนั้นตับจึงเป็นอวัยวะที่สําคัญมากในการกรองของเสียนะคะแล้วก็ช่วยขับสารพิษต่างๆในร่างกาย นะคะคดังนั้นถ้าเป็นไปได้ทุกท่านต้องใส่ใจแล้วค่ะชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงเร่งด่วนที่ต้องหันมาดูแลสุขภาพกันสําหรับหมอปอนะคะก็ติดตามได้ที่ Facebook ดรวริศลาดาวันนะคะว่าหมอปอเป็นยังไงแบบไหนนะคะแล้วก็ติดตามข้อมูลสุขภาพดีๆได้ที่ h ัก k ทลแอนเฮิ b นะคะแล้วก็ l i น์แอนะคะก็คือสแกน QR c r d e คกลุ่มนี้ได้เลยนะคะเพื่อสนทนาเรื่องปัญหาสุขภาพหมอปอก็ยินดีดูแลแล้วก็ตอบ นะคะเป็นกลุ่มภูมิปัญญาของหมอพื้นบ้านนะคะของจังหวัดชุมพรนะคะอำเภอหลังสวนนะคะของวัดคีรีวงซึ่งเราจะใหะ้ความรู้ด้านบูรณาการทั้งด้านแพทย์แผนไทยหมอพื้นบ้านแล้วก็กลุ่มแพทย์แผนปัจจุบันให้นะคะเพื่อให้ทุกท่านได้รู้วิธีการปรับตัวอย่างถูกวิธีเรียนรู้การรักษาตนเองอย่างง่ายนะคะแล้วก็ทำให้ท่านก้าวผ่านนะคะปัญหาของรอยโรคต่างๆได้เร็วขึ้น ก็มปก็เป็นสาขาที่13นะคะที่จะดูแลจุดนี้ให้นะคะถ้านะคะข้อมูลที่กล่าวมาทั้งหมดมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยว้ณที่นี้นะคะเพราะมปค้นคว้ามาไว้ให้แล้วก็ส่งเสริมให้ทุกท่านเนี่ยได้เรียนรู้ในสิ่งที่ดีๆนะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากฝากให้กดไลค์กดแชร์นะคะกดไลค์ให้หน่อยนะคะแล้วก็แชร์ข้อมูลออกไปเพื่อให้เป็นสะพานบุญให้ทุกคนได้เรียนรู้สิ่งดีๆร่วมกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณนะคะแล้วก็สวัสดีค่ะ